สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาดูสถานที่ที่เราจะเตรียมการเพาะ ยางนานะครับ อันนี้คือต้นยางนาที่เราปลูกไว้ได้สองปีแล้วนะครับ ลงดิน ได้สองปีนะครับ รวมกับการเพาะด้วยเนาะก็เป็น สามปีฮะ เอาต้นกล้าหนึ่งปีมาปลูก นี่เพาะเองปลูกเอง แต่ วันนี้นะครับเราจะมาทำการ ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการ เพาะกล้าเตรียมถุงเตรียมดินนะครับ ทีนี้กะว่าจะทำสัก หมื่นต้นพอ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อสำรองน้ำนะครับของเราเราเก็บน้ำไว้ตรงนี้ไปใช้ ก็ให้ ทีมงานมาช่วยตัดหญ้าให้นะครับเดี๋ยว ปูบ่อผ้าใบ เก็บน้ำสำรองนะครับแล้วก็ ใช้งานพื้นที่ตรงนี้ครับเพราะเป็น ร่มไม้ลำไรพอดีนะครับไม่ต้องใช้สแลน ส่วนตรงโน้นนะครับเป็น ซุ้มตรงโน้นเราก็จะเอาสแลนมากางนะครับ ส่วนหนึ่งเดี๋ยวเคลียร์ความสะอาดพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ